สวัสดีค่ะ วันนี้จะเล็มผักกันแล้ว ผักชีโตเร็วมากๆทุกคน ตอนนี้เริ่มแก่แล้วนะคะ วันนี้ก็จะถอนแล้วก็เอาไปให้คุณลุงเพื่อนบ้านกับคุณยายข้างบ้านนะคะ เพราะว่าแก่จริงๆนะคะ กินไม่ทันจริง ต้นไม่ค่อยอวบนะคะ เพราะว่ามันอยู่ใต้ต้นไม้นะ ไม่โดนแสงเท่าไหร่ ไม่ใหญ่ วันนี้ก็ถอนประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวไปแยกแล้วก็เอาไปใส่ถุงให้คุณลุงกับคุณยายข้างบ้านนะคะ มีผักไม่มากนะคะ แต่ก็มีนะคะ อันนี้ก็ซุกินีหรือว่าบวบฝรั่งก็ออกดอกแล้วนะ แปลงของคะน้าเคลไซบีเรียก็โดนแดด แล้วก็สปิเนตหรือว่าผักป๊อปอายนะคะ ผักโขมนะคะ ก็โดนแดดดี เนี่ยค่ะ ก็งามงามเนาะ ผักพวกนี้งามกินไม่ทันจริงค่ะ มะเขือเทศก็ออกลูกแล้วนี่ไง เห็นลูกแล้ว อันนี้กวางตุ้งขึ้นมาต้นเดียว เดี๋ยวเอาผักชีไปล้างทำความสะอาดกันก่อน ค่อยเอาใส่ถุงไปให้เพื่อนบ้านค่ะ นี่ก็เอามาล้างทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วนะ ต้นก็พอจะได้ไม่อวบก็ยังพอได้กินนะคะ จัดเป็นชุดๆ เอาสปิเนตไปแจกเพื่อนบ้าน แล้วก็มิ้นท์นะ มิ้นท์แล้วก็สะระแหน่ไม่รู้ว่าเขากินกันยังไงเนาะ บ้านเราก็ทำลาบ ลาบใส่ลาบอร่อย อันนี้ผักชี เราไปให้ยายข้างบ้าน
For deer poop.
จัดจัดใส่ถุงแล้ว เดี๋ยวก็เอาไปให้เขาก่อนนะ เดินเอาผักมาให้ลุง
What?
Oh.
I give you.
Ah.
What?
Oh, thank you.
What is it, honey?
Oh, vegetable.
Vegetable, yeah. What, spinach?
That's spinach, yeah.
You gave away a spinach? Oh!
Oh, I have more, honey.
<laughs> You got more?
<laughs> Yes.
Yeah, her garden's coming.
เดี๋ยวไปดูลาเวนเดอร์ของลุงนะคะ กำลังงามเลยนะทุกคน ดูสิ ผึ้งมาตอมเต็มเลยเนาะ กลิ่นหอมหอม นี่ ผีเสื้อก็มี ดูสิ ว้าว นั่นนั่นนั่น ดอกสวย
You might. I don't know. Can you get in? You probably something. Can you?
นี่โบตันของลุงเขาก็เต็มเลย เวลาออกดอกสวยสวย วันนี้เรามากินข้าวบ้านคุณลุงกันนะคะ
Mm.
ยาดิสลัดไม่มีเนื้อสัตว์ มีซอสแอปเปิ้ลอันนี้ซอส
And this is the peppers.
เอ้ยนี่
The peppers are down in there.
อ่า
Now, those have meat or no?
There's no meat in it.
No meat in the peppers.
Nope, no meat.
Okay.
Yeah.
ขอบคุณทุกท่านสำหรับการติดตามรับชมนะคะ แล้วกลับมาพบกันใหม่คลิปหน้าวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ